มาที่ความร่วมมือไทยลาวในการใช้วิทยาศาสตร์ร่วมกันครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวชื่นมื่นเน้นยกระดับเศรษฐกิจด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพร้อมก้าวสู่ AEC อย่างยั่งยืนครับ ดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกับศาสตราจารย์ดร.บ่อเวียงคำวงดารารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโดยครอบคลุม สิบสี่ สาขาที่ทั้งสองฝ่ายสนใจร่วมกันอีกทั้งมีการประชุมร่วมกันของเจ้าหน้าที่อาวุโสจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของทั้งสองประเทศเพื่อกำหนดแนวทางการทำงานภายใต้กรอบความร่วมมือดังกล่าว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้แถลงถึงผลสำเร็จของการประชุมโดยดร.พิเชษฐ์กล่าวว่า ทั้งสองประเทศจะร่วมมือการทำงานในรูปแบบทวิภาคีเพื่อให้เกิดการปฏิบัติที่ชัดเจนและเป็นประโยชน์สูงสุดของทั้งสองฝ่ายโดยส่งผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้การฝึกอบรมนักศึกษาลาวสามารถวิจัยและเก็บรักษาทรัพยากรชีวภาพภายในประเทศของตัวเองได้ ทั้งนี้เพื่อสร้างเครือข่ายนานาชาติด้านการศึกษาทรัพยากรชีวภาพจุลินทรีย์นอกจากนี้ยังผลักดันให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อชุมชนยกระดับความเป็นอยู่และอาชีพให้ชุมชนลาวโดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตลอดจนทำวิจัยร่วมกันด้านพลังงานทดแทน ดร.พิเชษฐ์กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าประเด็นสำคัญที่ทั้งสองประเทศมุ่งมั่นที่จะร่วมกันคือการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อชุมชนยกระดับความเป็นอยู่และอาชีพให้ชุมชนลาวโดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกันทำวิจัยทางด้านพลังงานทดแทนวางแผนและบริการจัดการน้ำร่วมกันทำความร่วมมือในการจัดทำคลังข้อมูลข่าวสารชุมชนด้วยอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศวิจัยและพัฒนาระบบภาษาไทยและลาวบริหารจัดการฐานข้อมูลจุลินทรีย์เชื่อมต่อทั้งอาเซียนและเชื่อมโยงกับเครือข่ายภูมิภาคอื่นๆการใช้แสงซินโครตรอนวิเคราะห์โครงสร้างโมเลกุลของสมุนไพรเป็นที่ปรึกษาเพื่อผลักดันให้มีการจัดตั้งท้องฟ้าจำลองจัดทำความร่วมมือใช้ดาวเทียมสำรวจโลกโดยเป็นที่ปรึกษาในการจัดทำศูนย์ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมแห่งชาติ สร้างแผนความร่วมมือด้านมาตรวิทยาให้แนวทางการจัดตั้งอุทยานวิทยาศาสตร์ในเขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวบริเวณชายแดนการสร้างศูนย์บำบัดสุขภาพโดยใช้สเต็มเซลล์ส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี ฝึกอบรมแลกเปลี่ยนนักวิชาการทั้งสองฝ่ายทางด้านความปลอดภัยและการใช้ประโยชน์ทางด้านรังสีนิวเคลียร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทยอย่างมั่นใจว่าจากกรอบความร่วมมือดังกล่าวจะส่งผลให้ความสัมพันธ์ของสองประเทศแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและจะนำไปสู่ความเข้มแข็งของประชาคมอาเซียนต่อไป
ร่วมกันก็ดี ก็เป็นที่จะทำให้ ทั้งสองนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าก็จะเป็น สิ่งที่เราสามารถที่จะ เดินทางร่วมกันต่อไปได้นะครับ
การเซ็น เอ็ม โอ ยู กับสปป.ลาวกับประเทศไทยเนี่ย เราวางไว้ ในความร่วมมืออยู่ประมาณ สิบสี่ สาขานะครับ ใน สิบสี่ สาขาเนี่ย มีสาขาสำคัญสำคัญ ตัวอย่างเช่น มาตรวิทยา แล้วก็เรื่อง biodiversity ความหลากหลายทางชีวภาพ แล้วก็มีเรื่องเทคโนโลยีซินโครตรอนด้วย มีเรื่องดาราศาสตร์ มีเรื่องอุทยานวิทยาศาสตร์ มีเรื่องพลังงานหมุนเวียนและอื่นๆนะครับ จากประสบการณ์ของประเทศไทยเนี่ย เราคิดว่า จากการ พัฒนาสร้างวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมในประเทศ ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญ ให้กับประเทศไทย เราจะมาร่วม แชร์ประสบการณ์นี้กับสปป.ลาว ซึ่งเราทราบว่าทางสปป.ลาวกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของสปป.ลาวนั้นเนี่ยมียุทธศาสตร์ที่แข็งแรงทางด้านการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เรามีการประชุมที่เราเรียกว่า Committee Committee on Science and Technology นะครับ แล้วก็กลุ่มประเทศอาเซียน สิบ ประเทศก็ร่วมประชุมกัน บน แพลตฟอร์ม เจ็ดแปด แพลตฟอร์มอยู่แล้วนะครับ แพลตฟอร์มที่ ประเทศไทย เข้าไปร่วมอย่างแข็งขันก็ มีเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ เรื่องเทคโนโลยีอวกาศ เรื่อง ดาราศาสตร์นะครับ มีมีหลายเรื่อง แน่นอนครับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เป็นที่พิสูจน์ทราบกันชัดเจนในประเทศที่พัฒนาแล้วในกลุ่ม European Community ในกลุ่มประเทศสหรัฐอเมริกา ว่า วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมไปสร้างมูลค่าเพิ่มขนาดสูง ให้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ผลิตออกจากประเทศ ประเทศกลุ่มอาเซียนเป็นกลุ่มเมนหลักของการทำเกษตรกรรมกสิกรรม มีผลผลิตทางการเกษตรค่อนข้างมาก การเพิ่มมูลค่าขนาดสูงเข้าสู่ผลิตภัณฑ์ทางด้านเกษตรกรรมกสิกรรมนั้น เป็นสิ่งที่จะทำให้รายได้ของประชาคมอาเซียน สูงขึ้น เราอาจจะไม่แข่งขัน กับกลุ่ม European Community เรื่องยารักษาโรค แต่เราอาจจะแข่งขันเขาได้ในเรื่องสมุนไพรตัวยาออกฤทธิ์ที่อยู่ในเขตร้อน ที่มีความเหมาะสม เรามีโครงสร้างพื้นฐาน เรามีนักวิทยาศาสตร์ที่สามารถจะดำเนินการร่วมกันได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นความสำคัญของการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในอาเซียนเราใช้คำว่าร่วมกันเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะว่า เป็นที่ เห็นชัดเจนว่าประเทศที่พัฒนาแล้วใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม อย่างชัดเจนในการพัฒนาประเทศเขา แล้วก็เป็นกลจักรสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคตด้วย